ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเราก็อยู่ในเว็บ อ่า ดี ไอ ดี Store Shop นะคะทุกคนก็ หลายคนนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดู อ่าของนะครับผมราคาถูกกันนะครับทุกคน ก็นะครับผมวันนี้มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมนะทุกคนวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะสำหรับเว็บนี้เนาะก็จะเป็นนี่เลยครับผมเป็นข้างบนเป็น user นะครับไอ้ตรงกลางแล้วก็ข้างล่างนะครับผมเป็น อ่า ไอ ดี แล้วก็ confirm ไอ ดี นะทุกคนกดสมัครสมาชิกไปเลยครับ โอเค มาได้แล้วนะครับผมมาดูวิธีการเติมเงินสำหรับเว็บนี้นะครับผมวิธีการเติมเงินสำหรับเว็บนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมเป็นอ่าการเติมซองของขวัญนะครับผมการเติมแบบซองของขวัญเลยนะทุกคน ก็สามารถนะครับผมใครที่ ไม่อ่าคือเติมไม่เป็นนะผมก็สามารถดูคลิปได้นะทุกคนดูคลิปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ไปเติมได้เลยนะทุกคน เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ก็กดเติมเลยนะทุกคน ก็นะครับผมวิธีการเติมสำหรับวิธีการเติมโค้ดเนาะ ใครที่อยากได้โค้ดนะผมใครรอโค้ดกับพี่นะผมก็ดูพี่ได้เลยนะทุกคนวิธีการเติมโค้ดนะผมก็ เอาโค้ดนะผมที่นี่ครับผม ใครอยากได้โค้ดนะผมใส่ตามพี่เลยครับผมทุกคน นี่ครับโอเค แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ครับ ไม่เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนใครที่ได้ อ่าหนึ่งร้อยหรือได้เท่าไหร่นะผมก็ดีใจด้วยนะผมพี่ไม่รู้ได้เท่าไหร่ มาเฮ้ยหกสิบเลยทุกคนพี่ได้หกสิบนะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องทุกคน ก็ใครที่ได้เท่าไหร่บอกพี่ด้วยนะพี่ได้หกสิบนะทุกคนบางคนก็อาจจะได้ร้อยก็ได้นะทุกคนเออ โอเคครับผมมาดูกันดีกว่าครับทุกคน ก็หกสิบนะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะทุกคนก็ซื้อได้แต่ปืนอัพนะครับผม ไอ้ที่ไก่ปืนอัพนะครับทุกคนนะมาดูกันนะ โอเคเดี๋ยวพี่จะซื้ออันนี้เลยนะทุกคน โอเคถ้าจะสำเร็จนะทุกคน โอเคครับผมทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนนี่ครับ เป็น ไอ ดี นะผมที่เชื่อมเฟซนะ ไอ ดี นี้เชื่อมเฟซนะทุกคนก็จะเป็น ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ password อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนนะผมพี่ก็ได้ ไอ ดี มาเรียบร้อยนะทุกคน นี่ครับผม
Get too close, and you might get burned.
นี่นะฮะ ไปปืนอัพนะครับผมแต่ว่าชุดก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน
Get too close, and you might get burned.
สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้นะผมก็ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน โอเคครับผมลองไปสุ่มกันดูนะโอเค